สวัสดีครับ มาพบกันในนายไข่ต้ม Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ดาวที่ไม่ใช้น้ำมันกันครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะครับ หรือคนที่ไม่ต้องการอ้วนนะครับ เมนูนี้นะครับเราจะใช้วัตถุดิบแค่ไข่อย่างเดียวนะครับ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นไข่ที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะครับ ถ้าเป็นไข่ที่แช่เย็นนะครับ ให้เอาไข่นั้นออกมาตั้งไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ให้อุณหภูมิอยู่ในระดับอุณหภูมิห้องก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำไข่ดาวในครั้งนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือถ้วยนะครับ ถ้วยจะเป็นถ้วยปากกว้างนะครับ ของผมจะใช้ถ้วยที่มีความกว้างของปากนะครับ อยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ขนาดจะใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะครับ ขอให้เป็นถ้วยที่ปากกว้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงฐานนะครับ ก็อาจจะมีพื้นที่พอสมควรนะครับ เพื่อให้ไข่ดาวออกมาสวยนะครับ สิ่งที่สองที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือ microwave นะครับ อันนี้เราจะใช้สำหรับการทำไข่ดาวในครั้งนี้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ให้เราตอกไข่ใส่ในถ้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราตักน้ำใส่ในถ้วยนะครับ สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เจาะที่ไข่แดงนะครับ สี่ถึงห้า รูนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ระเบิดใน microwave นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะเอาไข่เข้าไปที่ microwave นะครับ มาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เราเอาไข่เข้า microwave นะครับ เราจะใช้ความร้อนที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ระยะเวลา ห้าสิบ วินาทีนะครับ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไข่ที่เราได้จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เรียบร้อยครับ ครบ ห้าสิบ วินาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ เรียบร้อยครับ ไข่ดาวที่เราได้นะครับ เรามาตักใส่จานนะครับ เราใช้ช้อนนะครับ ตักได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ จะตักง่ายมากนะครับ ไข่ดาวจะไม่ติดถ้วยด้วยนะครับ ค่อยๆตักขึ้นมานะครับ ใส่จานเลย เรียบร้อยครับสำหรับไข่ดาวไม่ใช้น้ำมันนะครับ สวยงามนะครับ ไข่แดงสุกกำลังดีนะครับ ไข่ขาวก็ไม่เละนะครับ สีสวยมันเงาน่ารับประทานนะครับ เพื่อนๆสามารถทานคู่กับอาหารมื้อเช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือหมูแฮมก็ได้นะครับ หรือทานคู่กับข้าวผัดก็ดีนะครับ สำหรับเมนูไข่ดาวไม่ใช้น้ำมันในวันนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณนะครับ